ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราได้ขึ้นมาบนชั้น ห้า ห้างแฟรี่แลนด์แห่งนี้นะคะ แล้วเราจะมีโอกาสได้พบกับคุณสันติคุณาวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าแฟรี่แลนด์แห่งนี้ และบนนี้มีพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของคนนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาบนนี้นะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณสันติได้ยกนครสวรรค์ในอดีตมาไว้ที่นี่ มีความเป็นมายังไง มีความตั้งใจยังไงคะกับเรื่องนี้
เอ่อผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยเอ่อหน้าที่ของเราในฐานะเป็นคนนครสวรรค์นะฮะ
ค่ะ
เราต้องให้คนรู้รากเหง้าของเรา
อืม
เราเชื่อว่าคนนครสวรรค์ถ้ารู้รากเหง้าของตัวเอง รู้อดีต รู้ปัจจุบัน อย่างน้อยที่สุดก็สามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เกิดความภาคภูมิใจ
อืม
นะฮะในประวัติ เพราะนครสวรรค์จริงๆเนี่ยถ้ามองทั่วไปจะบอกว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าเผื่อรู้ลึกจริงๆ จะเห็นว่ามีหลายมิติมาก และเป็นเมืองที่น่าศึกษา
ค่ะ
และสำคัญที่สุด ผมเชื่อว่าถ้ารู้ลึกจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีแรงบันดาลใจต่างๆ ในการที่จะดำเนินกิจการของเมืองต่อไปได้ด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเมืองไหนมีประชาชน มีเยาวชนที่มีรู้รากเหง้าของเมือง มีความรักเมือง เมืองนั้นเจริญแน่นอนนะครับ
อืม
เราก็คิดว่าเราต้องทำแบบนี้
นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เมืองที่เจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยต้องผ่านอะไรมาเยอะ
ครับ
มีประสบการณ์มาเยอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครสวรรค์เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นประวัติเยอะแน่
ใช่ ครับใช่
ค่ะ นั่นก็หมายถึงการได้ผสมผสานวัฒนธรรมนะคะที่เป็นหนึ่งเดียวกัน และทราบว่าในสมัยแรกๆร้านค้าในนครสวรรค์แห่งนี้มีแต่ภาษาจีน
ครับ
ค่ะ
คือนครสวรรค์เนี่ยเนื่องจากเป็นทำเลที่มีแม่น้ำสี่สายมาบรรจบกัน
ค่ะ
ในตั้งแต่สมัยโบราณคนก็จะใช้เรือนะฮะเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพ โดยเฉพาะเป็นคนจีนส่วนใหญ่ก็จะเอาเรือขึ้นมาเอาของมาขาย
ค่ะ
แล้วก็ซื้อของซึ่งล่องมาจากแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่าน
อืม
ซื้อกลับไปขายที่กรุงเทพ แล้วในเมื่อเดินทางบ่อยๆ เห็นว่าการค้าเจริญก็มาลงรากปักฐานที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นประเพณีต่างๆหรือแม้กระทั่งป้ายร้านก็ยังเป็นป้ายภาษาจีนล้วนซึ่งเดี๋ยวในพิพิธภัณฑ์เราก็มีแสดงให้เห็น
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสายน้ำกับชีวิตนะคะ เรารู้กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าแม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่านมารวมเป็นเจ้าพระยา นี่คือรากฐาน นี่คือหลักของการใช้ชีวิตของคนค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปากน้ำโพแห่งนี้นครสวรรค์ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าพิพิธภัณฑ์มีอะไรกันบ้างค่ะค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ
เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างจุดแรกก็คือตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์
ครับ
ตรงจุดนี้เป็นจุดแรกที่พอเราเดินเข้ามา
ครับคือจุดแรกเนี่ยเราเราอยากแสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
นครสวรรค์เนี่ยเป็นที่สนใจของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะเราย้อนไปถึงแค่รัชกาลที่ห้าท่านก็เสด็จประพาสต้นมานครสวรรค์หลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ อื ม
ส่วนรัชกาลที่เก้าท่านก็มาถึง สิบสาม สิบสี่ ครั้งนะซึ่ง
ค่ะ
แสดงถึงความสำคัญของเมืองถ้าย้อนหลังไปมากกว่านั้นเขาบอกว่าตั้งแต่
ค่ะ
พระนารายณ์ท่านเสด็จมานครสวรรค์สองครั้งนะฮะพระนเรศวรเจ้าตากสิน
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง รัชกาลที่ห้าเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าเป็นเมืองที่สี่มหาราชเสด็จอย่างนี้
อื ม
ก็ให้ให้ ถือว่าเราเริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นภาพประวัติศาสตร์หลายภาพทีเดียวนะคะ แล้วที่ต่อไปค่ะ
ที่ต่อไปก็จะมาเป็นร้านค้าหรือบริษัทที่อยู่ในระยะนั้นกรณีร้านนี้เป็นร้านขายยานะฮะเป็นร้านขายยาค่อนข้างระดับทันสมัยขึ้นมานิดนึงแล้วแต่เขาก็ยังใช้มีดหั่นยาเห็นไหมมีครกบดยาแล้วก็อย่างนี้เจ้าของร้านเขาต้องเอามาเองต้น
อืม อ๋อนี่เป็นไร <chuckles> นี่ค่ะ อื มอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้ของจริงๆ
ครับ
อุปกรณ์จริงๆ
ครับ
จากร้านจริงๆ ที่มีในอดีต
ครับ
แล้วก็นำมาแสดงไว้ที่นี่ร้านนี้คือ
ครับอันนี้เป็นร้านเลียงเอียดเขาเอาสินค้าของเขามา
อ๋อ
น้ำปลาขวดละยี่สิบห้าสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้สมัยก่อนเราใช้
<chuckles> ค่ะ เป็นลูกคิดนี่เหรอคะอืม
ลูกคิด นะฮะ
มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่อืม
ครับทีนี้คนสนใจว่าใช้อย่างไรเราก็มีสอน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีวิธีด้วยประวัติความเป็นมาของลูกคิด
วิธีสอนครับและมีวิดีโอสอนใครอยากดูก็กดแล้วก็ลองถัดมาก็เป็น
โอ้โฮ เยี่ยมค่ะ
ร้านโกยี
อุ๊ยโกยีโกยีเรายังได้
อ่าโกยี ครับ
รับประทานอาหารอร่อยอยู่นะคะค่ะ
ครับ ครับโกยีเนี่ยเป็นร้านภัตตาคารไทยร้านแรกของนครสวรรค์
อ๋อ ค่ะ
ครับเข้ามาตรงนี้จะเป็นส่วนที่เล่าเรื่อง
อื
เล่าเรื่องเมืองนครสวรรค์
ม เล่าเรื่องเมืองนครสวรรค์
ครับ บางคนบอกเฮ้ยแม่น้ำสี่สายเป็นยังไงเราก็ทำให้เห็น
ค่ะ อ๋อเนี่ย
เพราะฉะนั้นแม่น้ำที่มาบรรจบกันแบบนี้จะทำให้สภาพภูมิศาสตร์เนี่ยทำให้มันเกิดประวัติศาสตร์ที่นี่นะฮะพอย้อนเข้ามาทางนี้เราก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้ดูว่าตั้งแต่ทวารวดี
เป็นมายังไงอืม
ลพบุรีนะฮะแต่พอมาถึง
ค่ะ
ธนบุรี
ค่ะ
รัตนโกสินทร์ ทุกอย่างก็เปลี่ยน
ค่ะ
เราขึ้นมาใช้นครสวรรค์เป็นเมืองหน้าด่านเพื่อป้องกันพม่าและส่งกำลังที่จะไปโจมตีทางเหนือนะฮะแต่พอหมดยุคสงครามเริ่มค้าขายคนจีนขึ้นมาค้าขาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สนธิสัญญาเบลลิง ทำให้เสรีในการค้าข้าวกับไม้สัก
อืม
คนจีนก็ยิ่งมากันใหญ่นะฮะ
อืม
พอรัชกาลที่ห้ามีการตั้ง รถไฟรถไฟขึ้นมาจากกรุงเทพมาแค่นครสวรรค์แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ความเจริญก็ยิ่งมหาศาล
เข้ามา
บริษัทฝรั่งมาเปิดบอมเบย์เบอร์มาสองสี่สามห้าบอร์เนียว
อืม ค่ะ อ๋อนี่เราจะเห็นเลยว่าเป็นชื่อต่างชาติค่ะ
นะฮะ หรือมิสลุยครับ พวกบริษัทพวกนี้ฝรั่งจะขึ้นมาซื้อไม้สัก
อืมค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ล่องไป
ค่ะ
จากตรงนี้ทำให้มีคนจีนเยอะนะฮะที่บอกคนจีนอันดับสามของประเทศนี่พอมีคนจีนอยู่มากก็มีสิ่งเคารพก็คือเจ้าพ่อเจ้าแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปกปักรักษาดีก็มีการแห่
ท่านผู้ชมคะ ขอขอบคุณคุณสันติคุณาวงศ์นะคะ เจ้าของห้างสรรพสินค้าแฟรี่แลนด์ที่มีจิตใจที่เกื้อกูลนำสิ่งต่างๆ ที่เป็นเรื่องราวของชาวจังหวัดนครสวรรค์มาตั้งให้พวกเราชมที่นี่ แม้เราจะไม่ใช่คนนครสวรรค์ แต่เมื่อเราชมแล้วเนี่ยเราเกิดความรู้สึก ตื้นตัน ความรู้สึกปิติ ความรู้สึกเป็นสุขนะคะ ที่ได้เห็นความเป็นมาเป็นไปของชนชาติ ที่เราเรียกว่าเป็นการรวมตัวกันของชนชาติ ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง อยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์และเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมก่อสร้างชาติไทยของเราขึ้นมานะคะ อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าแม่น้ำสี่สายมารวมกันที่นี่ปิงวังยมน่าน แล้วก็รวมตัวเป็นชาติเจ้าพระยา นี่คือความเป็นมาของคนไทย เราอิ่มค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราอิ่ม และที่แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เราจะมาติดตามคุณสันติคุณาวงศ์ซึ่ง เป็นผู้หนึ่งที่เข้าถึงธรรมะ แล้วต้องการให้ผู้ที่อยู่รอบข้างของคุณสันติเองได้เข้าถึงธรรมะด้วย เพื่อที่จะใช้ธรรมะนั้นมาดำเนินชีวิตและที่สำคัญมาให้บริการผู้คนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน มาอยู่กันอย่างเกื้อกูล แล้วก็มาอยู่กันอย่างร่มเย็นและเป็นสันติสุขนะคะ วันนี้เราจะลากันเพื่อพรุ่งนี้เราจะกลับมาใหม่กับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง พรุ่งนี้พบกันนะคะที่นี่เวลาเดิม สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้